อ่าสวัสดีครับ เอามาต่อกันที่ด่านท้าทายนะ ด่านสองเลยนะครับ นี่ การแก้ไขอะไรวะ การแก้ไขทดลองใช่ไหมเออ โอเค ด่านนี้นะครับ ด่านนี้มันจะมีป้อม buff ให้กับแคทเธอรีนนะ แคทเธอรีนจะมี buff มีป้อมสองป้อม ด่านนี้ไม่ไม่มีอะไรมากครับ แคทเธอรีนอ่ะเขามี skill ถ้าเราไปยิงเขาอ่ะ เขาจะวิ่งมาหาเราประชิดเคาน์เตอร์ นั่นคือข้อเสียของเขาด้วย ก็คือเราก็ไปแหย่ให้เขาเดินมาหาพวกเรานั่นแหละ ทีนี้พอเขามาหาเราเสร็จอ่ะ เราก็ก็ลุมยิงไปเลย เดี๋ยวเขาก็ตายไปเอง ทีนี้เนี่ยเวลาจะลุมยิงก็คือเอาตัวสายปืนนะครับ สายปืนกลเอามาเยอะๆเยอะๆเลย ด่านนี้อาจจะไม่ต้องฮิวก็ได้นะ ไม่ต้องเอาตัวฮิวลงเลย เอาตัวสายปืนสายอะไรก็ได้ที่มันยิงได้หลายๆที แล้วก็มียิงสนับสนุนได้ เนี่ยมาลุม เพราะว่าเดี๋ยวพอเราแหย่แคทเธอรีนเข้ามาแล้วอ่ะ เราจะต้องรีบลุมเลย ให้แขนเขาแตกไวๆ เขาจะได้ตีเราไม่ค่อยโดน ทีนี้เราก็จะสบายแล้ว อ่า ใครใครตัวไม่พอก็เอาพยายามเน้นตัวสายปืนกลนะครับ สาย สายปืนกลอะสัญลักษณ์ที่มันเป็นสามเหลี่ยมแหลมๆอะสามเหลี่ยมแหลมๆอะเออ นั่นแหละ
Emily,
เอาลงมาให้หมดเลย พวกนี้มันจะยิงตอดได้เยอะ
heading out.
ยิงตอดได้หลายทีนะครับ แล้วก็ผมอาจจะเอานาโอมิมาลงช่วยยิง missile ใส่ป้อมมันแรกๆ turn แรกๆอะแต่ว่านาโอมิเขาก็ช่วยยิงแคทเธอรีนได้ด้วย โดยที่แคทเธอรีนไม่วิ่งมาหา ผมก็เลยเอานาโอมิมายิงได้สองทีนะครับ ที่เหลือก็ตามนั้นเลย ใครมีตัวอะไรก็เอาลงลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะแย่แคทเธอรีนให้เขาวิ่งมาหาเราในดงนี้แหละ เราก็ลุมไปเลย ภายใน turn สอง turn ก็จบแล้วนะครับ ลองดู ใครไม่ไหวก็ไปเล่นด่านอ่อนก็ได้นะ ไม่ต้องเอาด่านโหด เพราะบางคนอาจจะเก็บเวลมาไม่ทัน อย่างผมเนี่ยก็เก็บเกือบไม่ทัน ผมก็เวลแค่หกห้าเอง คนอื่นเขาเจ็ดสิบแล้วเขาก็ยิงส บายๆ
Tech Wizard Naomi, ready to dive in!
ของผมนี่ก็ ประมาณแบบกลางๆ กลางๆพอไหว ไม่ถึงกับไม่ถึงกับเหนื่อยเกินไปก็พอไหวอยู่นะครับ โอเคก็ลองดู ตามนั้นลองไปเล่นกันดูก็ได้ครับ หรือจะดูตามผมก็ได้ ว่ายิงอะไรยังไง โอเคครับ
Systems green, awaiting your signal.
เนี่ยมาถึงผมก็เอานาโอมิถอยมาแล้วก็ยิงป้อมเลย นาโอมิยิงได้สองที เดี๋ยวไอ้พวกไอ้พวกโจมตีที่มันลุมยิงกันได้เดี๋ยวเก็บ save เอาไว้ save เอาไว้ให้ให้เขามายิงแคทเธอรีนเอานาโอมิยิงป้อมไปก่อน
Calculations done. Initiating!
ต่อไปวิล เลียมผมจะตั้งป้อมรอไปเลยเพราะว่าเขายิงได้ไกล
Calculations done. Initiating!
แล้วก็ยิงแรงด้วย
Artillery primed and ready.
อ่า ก็ยิงได้อีกทีก็ยิงป้อมไปเลย ใครไม่มีวิลเลียมก็ไม่เป็นไรนะ ใช้ใช้ซิลวี่ คือตอดป้อมให้ซิลวี่อ่ะ แล้วซิลวี่ยิงป้อมให้แตกอ่ะ แล้วซิลวี่เขาจะยิงได้อีกทีหนึ่งก็ไปแย่แคทเธอรีนมาแค่นั้นเองนะ เนี่ยก็แย่ๆกันไปเรื่อยๆ เนี่ย
Think before you act.
แคทเธอรีนเขาเดินเข้ามาแล้วใช่ไหมที่เหลือก็เสร็จเราแล้ว เราก็ลุมไปเลยรอให้เขามาอยู่กลางดงอ่ะ แล้วเดี๋ยวคนอื่นมันลุมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพอถึงตาฟรีด้าใช่ป่ะ เปิดโล่กระหน่ำใส่ไปเลยเออโอเค
Maintain fire!
Think before you act.
Maintain fire!
I'll help too.
Think before you act.
นี่มันล่อมันล่อฟรีด้าผมแขนไปเลยว่ะ เออ ไม่เป็นไรเหลือมืออีกข้าง เดี๋ยวให้คนอื่นช่วยลุ มได้
This stuff ain't cheap.
I'll help too. Got it.
อ่ะอย่างเอมิลี่เงี้ยผมก็ถอยถอยมาแอบข้างหลัง ผมก็ยิงไปไอ้แคทเธอรีนเขาก็มาไม่ได้ เพราะว่าโดนโดนบล็อกทางไว้อยู่เห็นปะให้เขามาอยู่กลางดงแล้วก็โดนบล็อกทางด้วย เราก็ยิงฟรีเขาก็มาสวนเราไม่ได้
Let's pray.
Kick its ass.
อ่านี่ก็นาโอมิช่วยยิงได้อยู่เหมือนกัน missile มันมันก็ใช้ได้ไม่ได้แย่
Just like gaming.
เนี่ยยิงตอดไป
Focus, breathe, and slay! Systems green, awaiting your signal.
อะไรใกล้แตกอะไรใกล้พังก็ เดี๋ยวให้ซิลวี่เขาเก็บคน สุดท้ายนะ
Calculations done.
เพราะว่า
Initiating!
ลดให้เลือดมันน้อยที่สุดก่อน ซิลวี่ไปยิงตอนเลือดเยอะก็ไม่คุ้ม มันยิงต่อไม่ได้ไง ให้ทุกคนยิงไปให้เสร็จก่อนซิลวี่เก็บเธอสุดท้าย
Let's pray!
Think before you act. Think before you act.
ใครใครไม่ค่อยไหวก็เอาฮิวมาเพิ่มสักคนหนึ่งก็ได้นะ
Primed and ready.
อันนี้ผมก็เกือบจะไม่ไหวนะแขนก็แขนก็ไปเหมือนกันนะ แขนก็แตกเหมือนกันนะ
Bastard!
เนี่ยด้วนหมดเลยนะ
Where's the target?
เอาฮิวแล้วถือปืนกลอะฮิวเขาก็ช่วยยิงได้อยู่
Kick its ass.
I'll help too.
ตอนเนี้ยซิวี่ที่บอกว่าให้ซิวี่ยิงคนสุดท้ายเพราะว่า ชิ้นส่วนมันก็เริ่มจะพังกันหมดแล้วซิวี่สกิดนิดเดียวก็แตกเริ่มแตกแล้ว
The best is yet to come.
เนี่ยก็สกิดต่อ ไปเรื่อยๆ แขนแตกก็สบายแล้ว ขาไม่ต้องไปสนใจมันนะเพราะว่ามันมี skill
The best is yet to come.
passive ขาไม่พัง เพราะว่ามันเอาไว้วิ่งวิ่งหาเคาน์เตอร์
No one can stop us.
เนี่ยมันเล่นมันเล่นฟีด้าผมแขนพังไปเลยก็เลย เอ พี ไม่ เอ พีขึ้นน้อย
Think before you act.
ก็เลยค่อยๆยิงไปเท่าที่มีอ่ะ
Take your last breath.
ตายพอดีไง
Think before you act.
โอเค ก็ประมาณนี้ครับลองดูนะลุมถ้า
The fun's only starting.
ไม่ไหวก็ มันก็ไปเล่นด่านอ่อนด่านอ่อนกว่านี้ได้อยู่ นะครับลองดูเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดี ครับ
Great job. But remember, my